จะพาท่านผู้ชมมาดูดอกบานของตำลึงทองค่ะ ดอกเขาจะบานในยามเช้าตรู่นะคะ หรือมีชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือกระทกรกค่ะ แต่ละท้องถิ่นเรียกชื่อแตกต่างกันไปค่ะ อันนี้ดอกบานของเขานะคะ มีความสวยงามมากค่ะ แต่ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วค่ะ จะมีผลต่อกลีบ ชั้นบางๆของเขานะคะ ชั้นล่างค่ะ ก็เริ่มจะหุบแล้วค่ะ ตำลึงทองมีคุณประโยชน์ทุกส่วน เลยนะคะ แต่ละส่วนมีสรรพคุณแตกต่างกันไปค่ะ เป็นพืชสมุนไพรชั้นดีเลยค่ะ ยอดอ่อนและใบอ่อนของเขานะคะ จะนำมา ลวกจิ้มน้ำพริกค่ะ สรรพคุณ แก้ริดสีดวง ลดเบาหวานค่ะ ตำลึงทองเป็นพืชสมุนไพรต้านมะเร็งค่ะ ส่วนลูกของเขา นำมาปั่นเป็นเครื่องดื่มได้ค่ะ แต่ต้นนี้ยังไม่มีลูกสุกให้เห็นนะคะ มีแต่ลูกที่อ่อนๆค่ะ ที่ยังไม่สุก แต่ก็สวยงามนะคะ ให้ดูทุกขั้นตอนของ ความสวยงามค่ะ ถ้าลูกสุกของเขาก็จะมีสีส้มค่ะ เป็นพืชสมุนไพรที่เกิดอยู่ตามป่านะคะตำลึงทองหรือว่ากระทกรกค่ะ อยู่ตามธรรมชาติค่ะ ต้นนี้เป็นต้นที่สมบูรณ์ที่สุดค่ะ อันนี้ก็ดอกบานอีกดอกหนึ่งนะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับ ลูกอ่อนของเขานะคะ แล้วก็จะมี ลูกอ่อนที่แบบหลังบานแล้วก็จะ เป็น แต่ละขั้นตอนของเขานะมีความสวยงามให้ดูทุกขั้นตอนเลยค่ะ นี่ค่ะยอดอ่อนของเขา คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เข้ามาชมช่องอัญชสา ชาแนล ลูกแมวเฉาก๊วยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ